ส่วนเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับถือว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่คสช.นะครับก็ออกคำสั่งนะครับให้อำนาจนายทหารนะครับตั้งแต่ยศร้อยตรีขึ้นไปสามารถที่จะใช้อำนาจหน้าที่นะครับในการเดินหน้าปราบปรามบรรดาแก๊งมาเฟียผู้มีอิทธิพลคือดูเหมือนว่าแม้นโยบายนี้นะครับทางประชาชนนั้นค่อนข้างที่จะพออกพอใจนะครับแต่ก็มีการตั้งคำถามกันเหมือนกันว่าเป็นการให้อำนาจของทหารมากเกินไปเป็นการให้อำนาจแบบครอบจักรวาลไปหรือเปล่านะครับติดตามกับรายงานพิเศษครับ
ค่ะ
คำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 13/2559 เรื่องการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดบางประการที่เป็นภยันตรายต่อความสงบเรียบร้อยหรือบ่อนทำลายระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ไม่ใช่คำสั่งฉบับแรกที่คสช.ให้เจ้าหน้าที่ทหารเข้ามามีอำนาจตรวจค้นจับกุมบุคคลและตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดอาญาได้เพราะเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2558 ก็เคยมีคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/2558 เรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงแห่งชาติที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทหารเสมือนเป็นตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในร่างเดียวมาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนั้นชัดเจนว่าเป็นการคงอำนาจของฝ่ายทหารให้คงอยู่ต่อไปภายหลังจากการยกเลิกกฎอัยการศึกทั่วประเทศจากที่ประกาศไว้ในวันที่คสช.เข้าควบคุมอำนาจการปกครอง คำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/2558 เป็นการให้อำนาจทหารชั้นสัญญาบัตรยศร้อยตรีเรือตรีและเรือตรีอากาศขึ้นไปเป็นเจ้าพนักงานรักษาความสงบเรียบร้อย ส่วนทหารยศต่ำกว่านั้นหรือที่เรียกว่าชั้นประทวนเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานรักษาความสงบเรียบร้อย ขณะที่คำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 13/2559 ที่เพิ่งประกาศล่าสุดให้อำนาจทหารชั้นสัญญาบัตรเป็นเจ้าพนักงานป้องกันและปราบปรามส่วนทหารชั้นประทวนเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานป้องกันและปราบปราม คำสั่งหัวหน้าคสช.ทั้งสองฉบับยึดหลักการเดียวกันคือให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทหารทำการเหมือนตำรวจและฝ่ายปกครองคือสืบสวนสอบสวนเรียกตัวจับกุมคุมตัวตรวจค้นและยึดทรัพย์ได้ แต่ความต่างก็คืออำนาจตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่มอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารมีมากน้อยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/2558 ให้อำนาจทหารปฏิบัติการได้ในความผิดเพียง4ฐานคือความผิดต่อสถาบันเบื้องสูงความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรความผิดตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธสงครามและความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศหรือคำสั่งคสช.
พิจารณาแล้วก็พอยอมรับได้เพราะเป็นอำนาจหน้าที่ด้านรักษาความมั่นคงของประเทศซึ่งเป็นงานของทหาร แม้ต่อมาคสช.จะออกคำสั่งเพิ่มอำนาจให้ทหารจัดการกับขบวนการบุกรุกป่าทำลายทรัพยากรธรรมชาติและขบวนการค้ายาเสพติด แต่อำนาจหน้าที่มอบให้ก็ยังมีขอบเขตจำกัดอยู่บ้างแต่สำหรับคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 13/2559 แม้จะอ้างว่ามุ่งจัดการกับมาเฟียผู้มีอิทธิพลตามที่ระบุไว้ในเหตุผลของการออกคำสั่งก็ตาม แต่การกำหนดฐานความผิดอาญาแนบท้ายคำสั่งประกอบด้วยกฎหมายมากมายถึง 27 ฉบับไม่เว้นแม้กระทั่งกฎหมายว่าด้วยโรงรับจำนำทางหลวงพระราชบัญญัติรถยนต์การขนส่งทางบกหรือแม้แต่พระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตและศุลกากรทำให้มองได้ว่านี่เป็นการมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่ทหารชนิดเรียกได้ว่าครอบจักรวาลถึงขนาดไม่ต้องมีหน่วยปกติรับผิดชอบการทำงานแล้วก็ได้ ขณะที่ผู้ช่วยเจ้าพนักงานที่เป็นทหารชั้นประทวนก็ครอบคลุมไปถึงระดับอาสาสมัครทหารพรานกันเลยทีเดียว ที่สำคัญการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้อย่างครอบจักรวาลนี้ไม่อยู่ในบังคับของกฎหมายปกครองและไม่ต้องรับผิดทั้งแพ่งและอาญา หากกระทำโดยสุจริตไม่เลือกปฏิบัติและพอสมควรแก่เหตุ เรียกได้ว่าปิดช่องฟ้องกลับแทบทุกกรณีและไม่มีองค์กรใดตรวจสอบถ่วงดุลได้ เมื่อไล่เรียงดูอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนในสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะคนที่รู้กฎหมายล้วนแสดงความวิตกต่อการให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทหารมากมายขนาดนี้ ที่สำคัญเมื่อย้อนดูผลจากคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/2558 ที่มุ่งปราบปรามแก๊งหมิ่นสถาบันและกลุ่มที่เคลื่อนไหวกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ จะพบว่าแม้ทหารได้อำนาจในการจัดการเฉียบขาด แต่การดำเนินการกับกลุ่มที่กระทำผิดกฎหมายก็ไม่ได้ปรากฏสำเร็จเป็นรูปธรรมชัดเจนแต่อย่างใด และที่น่าวิตกไปกว่านั้นก็คือดีกรีความขัดแย้งของคนในชาติแทบไม่ลดน้อยลงเลยเพราะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ยังบ่นผ่านรายการคืนความสุขให้คนในชาติอยู่แทบทุกสัปดาห์ คำถามที่ทุกฝ่ายต้องนำไปขบคิด คือนี่เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองที่ถูกต้องแล้วจริงหรือ ทีมพิกัดข่าวนาย26 รายงาน